กันจอมพลังและข้อเสนอแนะ ประเด็นประธานมูลนิธิ การที่คุณกันไม่ได้เป็นประธานเอง อาจเป็นเพราะไม่มีเวลา เนื่องจากต้องลงพื้นที่ตลอด แต่ก็อาจถูกตั้งข้อสงสัยเรื่องการบริหารจัดการได้ การโอนทรัพย์สินเมื่อมูลนิธิปิดตัวลง การระบุชื่อมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่าโดยที่เจ้าตัวไม่ทราบ เป็นสิ่งที่ควรได้รับการแก้ไข ผู้บรรยายได้ยกตัวอย่างมูลนิธิของตนเอง ที่ระบุมูลนิธิสายใจไทยไว้ตั้งแต่แรก เงินคงเหลือ 90 ล้านบาท ผู้บรรยายมองว่ายอดเงินคงเหลือจำนวนนี้ค่อนข้างเยอะ เมื่อเทียบกับเพิ่งเปิดมูลนิธิไม่นาน และแนะนำให้คุณกันลิสต์รายชื่อ และรายการที่ซื้อทั้งหมดอย่างละเอียด เพื่อชี้แจงว่าเงินบริจาคถูกใช้ไปตามวัตถุประสงค์ของผู้บริจาคจริงหรือไม่ และชี้แจงสาเหตุที่เงิน 90 ล้านบาทนี้ยังไม่ได้ถูกใช้ไป สรุป สถานการณ์ของมูลนิธิกันจอมพลังสะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของความโปร่งใสในการบริหารจัดการมูลนิธิ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีการรับบริจาคจากสาธารณชนจำนวนมาก การชี้แจงรายละเอียดการใช้จ่ายอย่างละเอียด และการจัดการบัญชีที่ชัดเจน จะช่วยสร้างความเชื่อมั่น และลดข้อสงสัยจากสังคมได้
กดไลค์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน และติดตามช่อง dongtheexplorer เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดแหล่งสาระความรู้ ข่าวด่วน สถานการณ์รอบโลก